ก็สวัสดีทุกคนนะ วันนี้เราอยู่กับกันพากันอีกแล้ว ซึ่งกันพาในคลิปนี้ก็คือ High Grade Victory ทู Gundam นะ ซึ่งก็เป็นรุ่นมีปืน Assault Buster มาด้วยนะนี่ ซึ่งกันพาตัวนี้เนี่ย ก็เป็นโมเดลปี สองพันสิบห้า เลย เป็นไดสีฟ้านะ เดี๋ยวจะพามาดูกล่องคร่าวๆกัน มีด้านหน้ากล่อง ด้านล่างนะ ก็จะมีภาพประมาณนี้ ดูด้านข้างก่อน โอเค ส่วนด้านบนกล่องก็มีรายละเอียดภาพประมาณนี้นะ โอเค โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกล่องกันต่อ สำหรับในกล่องกันพานี้ก็มีแผงค่อนข้างจำนวนหนึ่งเลยทีเดียว อาจจะมากกว่าไฮเกรดปกติหน่อย ซึ่งจะมีตรงนี้หนึ่งถุง สองถุง สามถุงนะ อ่า แล้วก็มีคู่มือเลย งานนี้ คู่มือก็จะมีหลายหน้าหน่อยนะ ให้ดูตรงนี้ก่อน คือการพาตัวเนี้ยมันสามารถเปลี่ยนโหมดไปได้หลายโหมด มันก็เลยเนี่ยมีให้เลือกตรงนี้สามแบบมั้งคร่าวๆ ก็เลยจะมีหลายหน้าหน่อยให้เลือกว่าเราจะต่อแบบไหน ถือว่าแผงคู่มือนั้นยาวกว่าไฮเกรดทั่วไปนะ แล้วก็มีด้านหลังอีก คู่มือผมจะอาจจะไม่ได้ถ่ายละเอียดเลยนะ ก็ประมาณคร่าวๆเนี่ยให้เห็นว่ามันยาวมาก เออ ยาวกันพาทั่วไป เดี๋ยวเราก็นับแผงกันไหม อ่า หลังจากที่ผมนับแผงกันแล้วเนี่ย ก็มันจะมีทั้งหมด สิบ แผงเลยนะ ตามรูปพอดีเป๊ะเลย ไม่ได้บวกลบอะไรจากรูป เนี่ย สิบ แผงตามรูป ซึ่งสติกเกอร์เนี่ยก็เป็นสติกเกอร์ฟอยล์ประมาณนี้ มีเยอะหน่อย ก็ไม่แน่ใจว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงนะ เออ ก็เดี๋ยวทำคลิปถ่ายประมาณนี้กันช่วงนี้ เพราะว่าตอนนี้เปิดเทอมแล้ว มันจะไม่ค่อยมีเวลาตัดต่อแบบเหมือนคลิปก่อนๆที่เป็นวางตุ๊บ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 เป็นแบบช็อตๆสั้นๆนะเออ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มต่อกันตอนที่เป็นเสร็จสิ้นเลยกันนะในระหว่างการต่อเนี่ย ผมก็เพิ่งได้สังเกตเห็นว่าใน high grade ที่ต่ออันเนี้ยมันมี under grade ด้วยเห็นไหม under grade ซึ่งปกติเนี่ยผมไม่เคยเจอ high grade เนี่ย เกรดระดับเนี้ยมี high เออมี under grade เลยนะ เพิ่งเคยเจอครั้งแรกเหมือนกัน นึกว่ามันจะไม่มีแล้วซะอีกแล้วเนี่ย หรือปกติรุ่นเก่าๆโมเก่าจะมีกันเนี่ยจะเห็นว่าแผงทองเนี่ยที่เห็นเนี่ยเป็น under grade หมดเลยเนี่ย ซึ่งก็เออก็ดีเหมือนกันก็ดู รายละเอียดเยอะดี โอเค มันก็มีแค่นี้แหละ คือตอนนี้ผมต่อใกล้จะเสร็จแล้ว แต่ผมเนี่ยว่าจะทำสีทองใหม่ ซึ่งจะเห็นว่าทางซ้ายเนี่ยคืออันเดิม ส่วนขวาเนี่ยคือผมทาสีให้มันเงาขึ้น ไม่รู้มองออกกันไหมนะ พยายามหามุมให้มันเห็น ก็อาจจะเห็นว่ามันเงาขึ้นมานิดนึงนะ ทางขวาเนี่ยมันเงา ส่วนซ้ายเนี่ยคือเดิมๆเลย โดยผมใช้สียี่ห้อนี้นะ คือไทโทนที่เป็นตัวทองอันเนี้ยตามในผวดนี้เลย ก็ประมาณเนี้ย ไม่รู้ว่ามันจะดีกว่าเดิมไหมนะ ต้องลองดู อ่า ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับเจ้าหุ่น Victory ทู นะ ก็ ประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลย ซึ่งอันเนี้ยจะเห็นว่ามันเป็นร่างที่ยังไม่มีเกราะหุ้มอะไรเท่าไหร่นะ ต้องขอบอกก่อนว่าเจ้าตัวเนี้ยให้อุปกรณ์ต่างๆอื่นเนี่ยมาเยอะเลย เช่นตัวอาวุธแพ็คหลังตรงนี้ หรือยานคอไฟเตอร์อะไรต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาว่ากันอีกทีนะ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย ผมอยากจะมาเทียบส่วนสูงก่อนกับกับเจ้ากันดั้มตัวนี้ ซึ่ง กันดั้มเอ่อ Victory ทู ตัวนี้เนี่ยเนาะ มันเป็นถ้าตามเนื้อเรื่องมันอยู่ในจักรวาล ยู ซี ซึ่งมันจะเป็นจักรวาลช่วงท้ายๆของจักรวาล ยู ซี หน่อย มันจะมีหุ่นตัวที่เล็กลงอะเนาะ แต่บอกไว้ก่อนว่าเรื่อง Victory เนี่ยผมไม่เคยดูนะ ผมแค่รู้คร่าวๆเฉยๆ กับผมจะมาเทียบส่วนสูงกับเจ้าปู่ของเราเนี่ย ไอ เจ็ดแปด เนี่ย ซึ่งอยู่ในจักรวาล ยู ซี เหมือนกัน แต่เป็นช่วงแรกๆของจักรวาลเลยเนาะ เออ พอมาเทียบส่วนสูงเนี่ย จะเห็นว่า Victory ของเราเนี่ย มันตัวเล็กกว่าปู่อีกนะ อ่า เดี๋ยวไปยืนด้านหลังเนี่ย โอเค จะล้ม อันนี้ปู่เป็นปู่ อาร์ จี นะ ตัวหลังเนี่ย หนึ่งต่อร้อยสี่สิบสี่เท่ากันเลย เห็นว่าปู่เนี่ยสูงกว่า Victory เนาะ อ่า ก็ทำให้รู้ว่า Victory เนี่ย เป็นกันดั้มที่ตัวเล็กจริงๆนะ เพราะว่ามันอยู่ในเรื่องตอนช่วงหลังเนาะที่เขาว่าหุ่นมันจะเริ่ม เล็กขนาดเล็กคล่องแคล่วเทคโนโลยีระดับสูงอะไรอย่างนี้เนาะ อ่า ก็สำหรับหุ่นตัวนี้เนาะ สติกเกอร์เนี่ยมันจะใช้บทครบทุกอันเลย แปะไปครบเลย ส่วนแผงเนี่ย ส่วนที่เหลือจริงๆแล้วเนี่ย ก็จะมีแค่นี้เองเห็นปะ ตัวเบอร์ห้าที่เป็น X อะไรประมาณนี้ แล้วก็ เอ สอง ที่เป็น ห้า เอ็กซ์ เหมือนกัน ที่เหลือนี่คือใช้หมดเลยนะ ไม่เหลือเลย แต่ว่ามันจะให้เลือกประกอบไงล่ะ อย่างเช่น ตรงเนี้ยที่เห็นว่ามันอยู่ตรงแผงอยู่ในทั้งที่ต่อเสร็จแล้วอ่ะเนาะ มันเป็นส่วนที่ให้เลือกติดเลือกเวลาเปลี่ยนโหมด แต่ว่าผมขี้เกียจเปลี่ยนโหมด เพราะบางจุดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแกะออกมาเปลี่ยนโหมดยาก ผมก็เลยติดแม่งคาแผงไว้เงี้ย เลือกเฉพาะโหมดที่ผมสนใจอะไรอย่างเงี้ย อ่า ก็คือจริงๆแล้วมันค่อนข้างที่จะใช้บทแผงเลย แค่ขึ้นอยู่ว่าเราจะเปลี่ยนโหมดไหมอะไรเงี้ย อย่างเช่นตรงนี้เหมือนกัน อ่า ส่วนอันนี้ก็เป็นพวกชุดเกราะต่างๆ หรืออาวุธ หรือยานคอไฟเตอร์ที่ผมแกะออกมาจากแผงนะ ยังไม่ใช่ทั้งหมดนะ เพราะว่าบางอันก็ยังอยู่ในแผง runner อยู่ ผมเลือกที่จะไม่ตัดออกมา ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องการต่อ คือผมอยากให้ดูว่าถ้า ต่อเนี่ยมันจะเป็นยังไง อย่างอันเนี้ยถ้าต่อเต็มแบบครบชุดมันเลย ครบเซตอาวุธ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ครับผม ซึ่งผมจะพาดูเรื่องการเปลี่ยนโหมดอะเนาะ โหมดหลักๆเนี่ยมันจริงมันมีสามโหมดแหละในคู่มือ แต่ในภาพหลังที่มีสีเนี่ยจะมีสองโหมด ซึ่งผมก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าแต่ละอันมันต่างกันมากเท่าไหร่ยังไงนะ มันจะมีบางอันที่โหมดมันเหมือนกันค่อนข้างจะเหมือนอยู่ ต่างนิดเดียวอะไรเงี้ย เออ โหมดทองอย่างเงี้ยเนาะ ผมขอเรียกสั้นๆเลย <laughs> วี ทู Assault โหมดทองกัน ส่วนอันนี้ก็เป็นโหมดที่ไม่ได้ใส่ชุดเกราะทองนะ คือผมไม่รู้ว่าในเรื่องเป็นเกราะทองอะไรไหมนะ เออ ก็เห็นว่าเนี่ย อย่างไอ้ตรงเนี้ย ตรงเป้าทองทองเนี่ย เป็นจุดที่ถ้าใส่แล้วเนี่ยค่อนข้างจะแกะยากหน่อย ผมก็เลยเลือกจะติดทองไว้เลยนะ อาจจะไม่ได้ติดไอ้ขาวๆอย่างนี้ไว้ อ่า ส่วนไหล่เนี่ย ก็จะมีไหล่ที่เป็นแผ่นทอง ผมพาไปดูนะ อันนี้ไหล่ไหล่ทองเนาะ แล้วในที่ผมบอกขาวๆเนี่ยเป็นเป้า ซึ่งผมไม่อยากแกะแล้วมันติดยาก แล้วก็ไหล่ที่เป็นไหล่ขาว ซึ่งไอ้ตรงไหล่เนี่ยเปลี่ยนง่ายอยู่โอเค ผมโอเคอยู่ แล้วก็ตรงขาเนี่ย เขาเรียกตรงเข่าแล้วกันนะ เข่าที่มีเข่าทองเหมือนกัน กับอันนี้ที่เข่าน้ำเงินเฉยๆก็คือเกิดจากเอาไอ้สีทองเนี่ยไปติดกับน้ำเงินได้เลยนะ ติดกับน้ำเงินตรงเข่าได้เลย อ่า ทีนี้ก็มาดูส่วนเรื่องอะไรต่ออีก อาวุธ ยานคอไฟเตอร์ก่อนดีกว่า ผมไม่เคยดูในอนิเมะเนื้อเรื่องซีรีส์ห้าสิบตอนนะว่าเป็นไง แต่ที่พอผมจะเดาได้นะคือยานคอไฟเตอร์ตัวเนี้ยน่าจะมีคุณสมบัติคล้ายปู่ ไอ เจ็ดแปด ของเรา ก็คือเป็นยานที่ใส่เข้าไปในหุ่นอีกทีเนาะ อย่างนั้นเนี่ยเป็น V ที่อยู่ตรงหน้าอกอะเนาะ แล้วก็พอมันเข้าไปมันก็จะพับพับไปอะไรของมันแล้วเนี่ยเป็นปีกหลัง เออ ก็ ก็จะพับแล้วกลายเป็นตัวเนี้ยถ้าตามเนื้อเรื่องอะเนาะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงผมแต่ผมเดาว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น สำหรับตัวโล่นะ ก็มันโล่เนี่ยมันเป็นโล่ที่แบบเสียบเข้าไปได้เลย เป็นสีเนี่ยเสียบเข้ามือได้ ไม่ต้องถอดมือออก ก็มาดูโล่ก่อน โล่เนี่ยมันจะเป็นสติกเกอร์แผ่นให้ติดสติกเกอร์นะ ซึ่งผมก็ลืมทาสีทองตรงนี้ด้วยแหละ ก็เลย เออ นั่นก็ตามนี้กัน ประมาณนี้ นี่ผมก็ตัดเส้นด้วยอะไรอย่างนี้ เป็นโล่เล็กๆ ซึ่งเนื้อเรื่องผมไม่รู้ว่าเป็นไงนะ ส่วนปืนสีดำของเราอันเนี้ยเนาะ อาวุธปกติของมันเลยเนี่ย ก็เป็นประมาณนี้ ซึ่งการติดตั้งเนี่ยจะต้องถอดมือออกก่อนนะ มันไม่สามารถใส่เหมือนโล่เมื่อกี้ได้ อ่าฮะ พาไปดูปืนก่อน สำหรับรายละเอียดปืนเนี่ย อืม ก็เป็นประมาณนี้ สีเขียวข้างบนตรงลำกล้องเกิดจากสติกเกอร์ ส่วนจุดอื่นๆเนี่ยผมแต้มสีเขียวเอง <laughs> ซึ่งไม่รู้ว่าใช้สีอะไรแต้มดี เป็นประมาณนี้ แล้วมันก็สามารถถอดตรงนี้ได้ด้วยนะ คือไม่แน่ใจว่ามันเป็นปืนเสริมอะไรไหม เพราะว่าไม่เคยดูเนื้อเรื่องอะเนาะ แต่ว่าก็เหมือนยิงได้สองทางหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ใครรู้ก็บอกกันได้นะท่านผู้ชม โอเค ครับผม ส่วนขอดูเรื่องการขยับก็ได้เนาะ หัวเนี่ยก็หมุนได้รอบเลยจริงๆแล้วเนี่ย สามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบองศาเลยนะ แต่ผมไม่อยากหมุน ไม่อยากหมุน อ่า ส่วนตรงนี้ก็ใต้ไหล่เนี่ยมันสามารถพับ พับได้อยู่ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร แต่ว่าเออขยับได้ แขนเนี่ย ก็ขยับได้เยอะเลยนะผมว่า ไม่เยอะหรอกไม่เยอะหรอกประมาณเก้าสิบองศา แต่ขาเนี่ยตอนที่ผมยังไม่ประกอบอะมันขยับได้ ชิดเลยอะแต่พอพอประกอบแล้วมันจะติดตรงนู้นติดตรงกระโปรงหลังเนี่ยมันทำให้ขยับมาหลังสุดไม่ได้ อ่า ตรงนี้ก็จะไว้ติดกับอาวุธต่อมานะแล้วก็มีปีกวีหลังอะไรเงี้ยเออส่วนนี้ก็เป็นเกาะน้ำเงินไม่รู้ในเรื่องคืออะไรนะแต่ว่าถ้าถอดเนี่ยถอดได้จะเห็นเป็นสีขาว เออซึ่งมันแข็งอะผมติดไปแล้วมันค่อนข้างจะถอดยากมีขาวๆนั่นเนี่ยเอออันนี้ขาวๆน้ำเงินเป็นเกาะเฉย ส่วน ตรง ข้างๆตรงเนี้ยมันจะ <laughs> ไม่แน่ใจว่าจะเป็นดาบอะไรไหมเนี่ยแต่คงไม่ใช่หรอกมั้ง ก็ติดเป็นกระโปรงริมนะเนาะ คือจริงๆมันเลือกติดได้นะมันจะเป็น แผ่น ขึ้นเดี๋ยวขึ้นรูปให้เหมือนคอร์สโบนอะไรเงี้ยแต่ผมไม่อยากใช้นะเพราะมันจะเหมือนกันตั้งคอร์สโบนเกิน ก็เลยไปใช้ดาบนี้แทนแล้วกัน อันนี้ก็ถอดได้เหมือนกัน เกาะตรงขา พอถอดแล้วเขาบอกอยากเปลี่ยนโหมดมันจะมีกลมๆคล้ายๆกลมๆตรงนี้ ติดกันแต่ว่าผมเลือกไม่ติดเพราะว่าถ้าเอากลมๆแบบเนี้ยมาติดอีกข้างหนึ่งอะ พอใส่แล้วมันจะเอาออกยากมันจะเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดติดเกาะนี้ไม่ได้ พอผมลองใส่แล้วผมต้องแกะโดยการถอดขาออกแล้วก็แกะโครงข้างในขาเพื่องัดมันออกมาอีกทีหาอะไรมาดันซึ่งมันจะแกะยากหน่อย ดังนั้นผมก็เลยเลือกที่ติดโหมดนี้ไปเลย เป็นเกาะ ส่วนเท้าเนี่ยก็ ขยับได้โอเคมากเลยนะ คือแบบมันงอตรงนี้ลงมาได้ด้วย What <laughs> ก็ไม่รู้นะแต่มันงอได้อะแล้วก็ดัดได้ดีมากเลยผมชอบเท้ามากเลยนะ เออ ส่วนสีทองที่ผมบอกก็คือมันถอดได้แล้วใส่เป็นโล่เป็นเป้าขาว ได้ แล้วก็ตรงเกาะทองใช่ไหมก็ ตรง เกาะทองตรงตรงหัวเข่าเนี่ยก็ติดเจ้าทองนี้ได้ ติดเข้าไปในตัวน้ำเงินเลยก็จะประมาณนี้ข้างหนึ่ง อ่าฮะ โดยรวมผมว่าโอเคนะสำหรับจุดขยับเนี่ยมันไม่ได้แย่แล้วก็มันไม่ได้หลวมอะไรอย่างนั้น มันเป็นกันดั้มปีโมเดลสองพันสิบห้าเนาะก็เพิ่งผ่านมาประมาณเจ็ดปีไม่แปดปีก็ยังไม่ข้อต่อหลวมอะไรอย่างนั้นโอเคอยู่ไม่ได้แย่ ทีนี้ก็ หาดูครับว่าคร่าวๆก่อน อาวุธนี้เป็นอาวุธ ที่ใช้มือถือเหมือนกัน เป็นอาวุธยาวไม่แน่ใจว่าเป็นไรเฟิลแบบประเภทไหนยาวมาก ซึ่งคิดว่าในเรื่องนี้น่าจะอานุภาคทำลายล้างน่าจะแรงสูงมาก <laughs> เดานะ เนี่ยคนไม่ดูการ์ตูนเรื่องนี้แล้วมารีวิวกับของเล่นอ่าเวลาใส่เนี่ยก็ เอาแท่นมาใส่เดี๋ยวมือได้เลยไม่ต้องถอดมือออก แต่จะใส่ข้างล่าง อารมณ์อาวุธเนี่ยมันคล้ายๆกันดั้มคาลิบานในเรื่องแม่มดจากดาวพุธนะผมว่าที่เขาล้อว่าเป็นไม้ขวาดอะเนาะเออการจับถือเนี่ยมันเหมือนกันเลยแค่รูปทรงไม่เหมือน อือฮึ ปืนแล้ว ทีนี้หัวไหล่อ่าหัวไหล่เนี่ย วิธีใช้เนี่ย ก็ถอดต้องหัวจะใส่เกราะทองไหล่ต้องถอดสีขาวออกก่อนซึ่ง มันก็ไม่ได้ถอดยากเท่าตรงอื่นนะ แต่ว่า ทำ <laughs> ไมตอนนี้มันเริ่มยากแล้ววะ อ่ะหลังหลังจากเมื่อกี้ไปแกะไหล่ตรงขาวๆนี่ออกมานะ ก็ตอนแรกบอกว่าง่ายใช่ไหมแกะง่าย ตอนนี้ผมว่าไม่น่าง่ายแหละ ใช้เวลาสัก <laughs> ต้องไปคัดซีนออกแล้วมาแกะเนาะ เออ วิธีใส่เกราะทองถ้าตามรูปแบบคือเอาตรงทองด้านยาวนี้เข้าข้างล่าง ซึ่งเกราะทองเนี่ยใส่ง่ายนะ แล้วก็ เออใส่ถอดออกไม่ยากด้วย นี่ของผมใส่ใช่ไหม เวลาดึงจะดึงง่ายกว่าอีก เออ ทำไมตอนนี้มันดึงยากแล้ววะ อ่า ดึงได้ดึงได้ละ แต่ว่าไม่ยากเท่าไอ้สีขาวเมื่อกี้ สีขาวเมื่อกี้ยากกว่าเยอะ แล้วก็ใส่ข้างหนึ่ง ตัวตัวเนี่ยผมว่าผมชอบใส่ในทุกอย่างที่มันเป็นร่างทองไปเลยเกาะทองเลยดีกว่านะ มันดูเต็มรูปแบบดี อ่า ทีนี้มาพูดถึงส่วนสุดท้ายที่เหลือกันนะ ก็คือปืน blaster ยักษ์ ตามเนื้อเรื่องเนี่ยเหมือนมันจะยิงได้ทั้งสองทางเลยนะ ปืนยาวตรงนี้ที่ช่างชาร์จพลังมั้ง กับอันเล็กๆแดงๆตรงนี้ที่เหมือนจะยิงกระจายหรือเปล่าไม่แน่ใจ คือพอดีไปเห็นตัวอย่างมาแวบๆว่าเห็นจังหวะการยิงมัน แต่ก่อนจะเอาไปใส่ในตัวหุ่นของเราเนี่ย มาพูดกิมมิคเล่นๆกันหน่อยนะ ตรงเนี้ยมันสามารถกางออกมาได้ด้วยนะ เป็น <laughs> อารมณ์เจ็ตพุ่งหลังไหมอะไรอย่างงี้ หรือไม่ก็ เอ่อ เป็น beam saber ไหม ที่พุ่งออกมาเห็นเขาว่ากันว่าแต่หุ่นตัวเนี้ยมันมีพลังที่ร้ายแรง เรื่องที่แบบ <laughs> มี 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 beam อะไรอย่างเงี้ย เออ เป็น เออ แล้วมันฟันศัตรูได้แทน เอามาแทนดาบ Star Wars beam ได้เลยอะ แบบเวลาบินผ่านศัตรูปุ๊บ ศัตรูโดนฟันขาดมั้งนะ ไม่เคยดู ตรงที่เห็นเป็นสีทองเนี่ยเป็นสติกเกอร์นะ อ่า ตรงเส้นๆดำๆขีดถลับกันแบบ แต่ว่าอันนี้เป็นชิ้นส่วนทองจริงๆ ชิ้นส่วนเหลืองเนี่ยแหละ อืม ซึ่งมันจะกางได้ แล้วก็มันก็พอขยับได้อยู่ ซึ่งวิธีใส่ก็จะมีแท่นจากหลังข้างหลัง ดำๆตรงนี้เนาะ เออ เราก็ใส่เข้าไป ขอใส่แป๊บ อืม ใส่ไม่ต้องลึกมาก มันแค่นิดเดียว เออ แล้วก็ต้องจัดรูปทรงมันหน่อยฮะ เดี๋ยวมันชนกัน ใส่ถูกด้านเปล่าวะ ถูกแล้วแหละ อ่า เวลาใส่นะ ขอบอกไว้ว่ามันจะหนักหลังนะ มันจะมีโอกาสล้ม ดังนั้นเราต้องควรใส่ action base ให้มันหน่อย ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น action base หก ซึ่งก็ใส่ไปตรงนี้ได้ ไม่รู้กล้องเห็นไหม อ่า อ่าฮะ แล้วก็ใส่เข้าไป ก็จะจัดรูป เพราะมันจะหนักหลัง มันจะยืนไม่ค่อยได้นะ อ่า ก็สำหรับเจ้าตัวนี้เขาให้ผมพูดสรุปเลยนะ พูดมากันตั้งนานแล้วเนี่ย ส่วนตัวเนี่ยเรื่อง ข้อต่อเนี่ยผมว่าโอเค มันไม่เรื่องแรกข้อต่อมันไม่หลวมอะไรอย่างนี้ แค่มี backpack หลังที่ใส่แล้วจะหนักต้องใช้ base ในการช่วยยืน ส่วนสีเนี่ยหลายคนอาจจะไม่ถูกใจสีทองที่ตอนแรกเขาให้มาเนาะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าตอนนี้ทุกคนจะมองว่ามันทุเรศเลยไหม แต่สำหรับผมอะผมว่ามันดีกว่าตอนแรกที่มันให้มาสดๆ เพราะว่าผมทาสีทองไปเพิ่มนิดนึง เพราะตอนนั้นมันจะดูไม่เงาเลย อันนี้ผมทาให้มันดูเงามากขึ้นอะเนาะ ก็ไม่รู้ว่ามันยังน่าเกลียดไหมสำหรับคนอื่นนะ แต่ผมโอเคละ เรื่องสีอะเนาะ อาจจะมีปัญหาแค่ตรงทอง แต่ถ้าพูดถึงเรื่องข้อเสียนะ ก็อาจจะเป็นตาม high grade แล้วที่มันยังแยกสีเป็นชิ้นส่วนได้ไม่ดีพอ ต้องใช้สติกเกอร์ติดในบางจุดอะไรอย่างนี้ อ่าฮะ แล้วก็แบบต้องมาเพิ่มระบายสีเองในบางจุดที่มันควรจะเป็นตามคู่มืออะไรอย่างนี้ ซึ่งอันนี้มันเป็นตามลักษณะของ high grade อยู่แล้วก็พอให้อภัยได้อยู่ มันตามราคาเนาะ ราคามันถูกกว่าเกรดอื่น แต่ว่าที่ผมหงุดหงิดจริงๆเลยนะ ก็คือเรื่องการเปลี่ยนโหมด ซึ่งหลายครั้งที่การเปลี่ยนโหมดตรงบางจุดอะเนาะ เวลามันจะถอดมาเปลี่ยนโหมดเนี่ย มันติดแน่นไป หรือบางจุดนี่มันแน่นถึงขั้นงัดออกมาไม่ได้จริงๆ ที่ตรงขาที่ผมบอกกลมๆอะ มันต้อง รื้อขาออกมาเพื่อเอาส่วนชิ้นนั้นออกอะไรเนี่ย ไม่งั้นมันจะออกไม่ได้ เออ ก็จะเป็นแค่ตรงนั้น แต่ก็ต้องยอมรับว่า เออ เนี่ยมันคือ high grade มันก็ได้เท่านี้ก็โอเคแล้ว ถ้าอยากได้ดีๆก็น่าจะต้องไป เอ็ม จี ไหม ซึ่งตัวนั้นจะเป็นตัว เวอร์คา ก็เออต่อยากเพิ่มไปอีก แต่ก็น่าจะดีมั้งไม่รู้เหมือนกันไม่เคยซื้อมาต่อ โอเคก็มีพูดได้ฟังแค่นี้เดี๋ยวเราไปชมภาพสวยๆ คิดว่าสวยนะ
To you, baby. But I guess you can't see making new memories with me. Oh, yeah. I'll be okay. I'll be okay. I'll be okay. Oh, yeah. I'm good either way. I'm good either way. What happened to forever? Now we're not together. I know it's time you probably need a break to see if you were down, whatever. That and together. But baby, know that I'm good either way. What happened to forever? You know. You know. You know. What happened to forever? You know. You know.